แล้วเอาความเอาธรรมชาติเอาธรรมชาติ ธรรมชาติเดินทางจ้า หนทางด้วยนะเพื่อนๆ เอารอดค่ะ เชิญมาค่ะตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงเขาใหญ่แล้วเนาะเราเดินป่านะตามมาเลยค่ะ มาดูความงามของธรรมชาติของป่าจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะ ดูนะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงเขาใหญ่แล้วเนาะเราเดินป่านะตามมาเลยค่ะ มาดูความงามของธรรมชาติของป่าจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะดูนะ น่าจะเป็นลักษณะป่าอุดมสมบูรณ์หนทางด้วยนะเพื่อนๆเอารอดค่ะ เชิญมาค่ะตามมาค่ะ ฮัลโหล
เขาพอเขาพูดมาประโยคนึงพูดต่อได้นะ
โอ้ต้นไม้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราเดินมา ดงยาง ฮัลโหล
เขาพอเขาพูดมาประโยคนึงพูดต่อได้นะ
โอ้ต้นไม้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราเดินมา ดงยางว้าวเห็นไหม
กินอย่างเงี้ย
อ้าว ใกล้แล้วใช่ไหม <laughs> มีแรงขึ้นบันไดไหมเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ
5 นาทีแล้วมั้ง
2 นาทีละ
ปูอยู่นะ ไม่แห้งแล้งนะจ๊ะไม่แห้งแล้ง ตามมาเลยจ้ะเพื่อนๆตามมาเลย เป็นทางลับเดินป่าวันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงเขาใหญ่แล้วเนาะเราเดินป่านะตามมาเลยค่ะ มาดูความงามของธรรมชาติของป่าจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะดูนะ มาแล้วเอาความเอาธรรมชาติเอาธรรมชาติ ธรรมชาติเดินทางจ้า นะคะ โอ้ยเดินกระฉับกระเฉงค่ะรักป่ารักน้ำจ้า ถนนทางแคบๆข้างทางมีอะไรบ้าง ระวังถนนหนทางด้วยนะเพื่อนๆ เอารอดค่ะ เชิญมาค่ะตามมาค่ะ ว้าวเห็นไหม
กินอย่างเงี้ย
ปูอยู่นะ ไม่แห้งแล้งนะจ๊ะไม่แห้งแล้ง ตามมาเลยจ้ะเพื่อนๆตามมาเลย เป็นทางลับเดินป่าวันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงเขาใหญ่แล้วเนาะเราเดินป่านะตามมาเลยค่ะ มาดูความงามของธรรมชาติของป่าจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะดูนะ
ทักทาย
ว้าว
ด้วย
ทักทายนะคะ โอ้ยเดินกระฉับกระเฉงค่ะรักป่ารักน้ำจ้า ถนนทางแคบๆข้างทางมีอะไรบ้าง ระวังถนนหนทางด้วยนะเพื่อนๆ อ้าวรอดค่ะ เชิญมาค่ะตามมาค่ะ อุ้ยนะ ไม่แห้งแล้งนะจ๊ะไม่แห้งแล้ง ตามมาเลยจ้าเพื่อนๆตามมาเลย เป็นทางลับเดินป่าวันนี้ อุ้ยนะ ไม่แห้งแล้งนะจ๊ะไม่แห้งแล้ง ตามมาเลยจ้าเพื่อนๆตามมาเลย เป็นทางลับเดินป่าวันนี้ อ้าว ใกล้แล้วใช่ไหม <laughs> มีแรงขึ้นบันไดไหมเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ
เสียนใช่ไหมคะ ดงยางเสียนโหต้นใหญ่มากเลยเพื่อนๆ โอ้ อบกี่คนเนี่ย ต้นใหญ่มากเลยจ้า ว้าวเห็นไหม
ยิ้มอย่าง
อ้าว ใกล้แล้วใช่ไหม <laughs> มีแรงขึ้นบันไดไหมเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ
อะไรจ๊ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ ถ้าเจออะไรที่ได้
คะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าได้เยอะแล้วเราก็ปิดแล้วก็เปิดเขาชื่อว่าต้นดงยางนะคะ อ๋อเป็นไม้ตระกูลยางที่ลำต้นสูงเด่นในป่าดงดิบจ้า สวยงามไปต่อจ้าไปต่อ เสียนใช่ไหมคะ ดงยางเสียนโหต้นใหญ่มากเลยเพื่อนๆ โอ้ อบกี่คนเนี่ย ต้นใหญ่มากเลยจ้า
5 นาทีแล้วมั้ง นาทีละ
ไม่แห้งแล้งนะจ้าไม่แห้งแล้ง ตามมาเลยจ้าเพื่อนๆตามมาเลย เป็นทางลับเดินป่าวันนี้
5 นาทีแล้วมั้ง นาทีละ
เสียนใช่ไหมคะ ดงยางเสียนโหต้นใหญ่มากเลยเพื่อนๆ โอ้ อบกี่คนเนี่ย ต้นใหญ่มากเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงเขาใหญ่แล้วเนาะเราเดินป่านะตามมาเลยค่ะ มาดูความงามของธรรมชาติของป่าจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะดูนะ มารับเอาความเอาธรรมชาติเอาธรรมชาติ ธรรมชาติเดินทางจ้า อุ้ยนะ ไม่แห้งแล้งนะจ้าไม่แห้งแล้ง ตามมาเลยจ้าเพื่อนๆตามมาเลย เป็นทางลับเดินป่าวันนี้ อุ้ยนะ ไม่แห้งแล้งนะจ้าไม่แห้งแล้ง ตามมาเลยจ้าเพื่อนๆตามมาเลย เป็นทางลับเดินป่าวันนี้ อ้าว ใกล้แล้วใช่ไหม <laughs> มีแรงขึ้นบันไดไหมเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ
น่าจะเป็นลักษณะป่าอุดมสมบูรณ์ว้าวเห็นไหม
ยิ้มอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงเขาใหญ่แล้วเนาะเราเดินป่านะตามมาเลยค่ะ มาดูความงามของธรรมชาติของป่าจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะ ดูนะ มารับเอาความเอาธรรมชาติเอาธรรมชาติ ธรรมชาติเดินทางจ้า
5 นาทีแล้วมั้ง
นาทีละ
อ้าว ใกล้แล้วใช่ไหม <laughs> มีแรงขึ้นบันไดไหมเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ
ว้าวเห็นไหม
ยิ้มอย่างเงี้ย
ใช่
ทักทาย
ว้าว
ด้วย
ทักทาย
นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าได้เยอะแล้วเราก็ปิดแล้วก็เปิด
นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าได้เยอะแล้วเราก็ปิดแล้วก็เปิด ฮัลโหล
เขาพอเขาพูดมาประโยคนึงพูดต่อได้นะ
โอ้ต้นไม้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราเดินมา ดงยาง ดูวิวของธรรมชาติของป่านะคะ ธรรมชาติเลย ข้างๆก็จะเป็นแม่น้ำนะ เป็นลำคลองเลย เป็นลำคลองหนทางด้วยนะเพื่อนๆ เอารอดค่ะ เชิญมาค่ะ ตามมาค่ะ นะคะ โอ้ยเดินกระฉับกระเฉงค่ะ รักป่ารักน้ำจ้า ถนนทางแคบๆ ข้างทางมีอะไรบ้าง ระวังถนนหนทางด้วยนะเพื่อนๆ เอารอดค่ะ เชิญมาค่ะ ตามมาค่ะ ฮัลโหล
เขาพอเขาพูดมาประโยคนึงพูดต่อได้นะ
โอ้ต้นไม้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราเดินมา ดงยางอ้าว ใกล้แล้วใช่ไหม <laughs> มีแรงขึ้นบันไดไหมเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ
เจอก่อนเพื่อนใช่ไหม
ก็เจอไม่ก็เจอก่อนกูวิ่ง
เป็นไงคะ สวยงามไหม
เออระวังระวัง
ธรรมชาติธรรมชาติ
โอ้โห
ป่าจ้าป่าจ้า
นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าได้เยอะแล้วเราก็ปิดแล้วก็เปิด สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงเขาใหญ่แล้วเนาะเราเดินป่านะตามมาเลยค่ะ มาดูความงามของธรรมชาติของป่าจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะ ดูนะ ฮัลโหล
เขาพอเขาพูดมาประโยคนึงพูดต่อได้นะ
โอ้ต้นไม้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราเดินมา ดงยาง
นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าได้เยอะแล้วเราก็ปิดแล้วก็เปิดอยู่นะ ไม่แห้งแล้งนะจ๊ะไม่แห้งแล้ง ตามมาเลยจ้าเพื่อนๆตามมาเลย เป็นทางลัดเดินป่าวันนี้
นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าได้เยอะแล้วเราก็ปิดแล้วก็เปิด ว้าวเห็นไหม ว้าวเห็นไหม สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงเขาใหญ่แล้วเนาะเราเดินป่านะตามมาเลยค่ะ มาดูความงามของธรรมชาติของป่าจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะดูนะ ฮัลโหล
เขาพอเขาพูดมาประโยคนึงพูดต่อได้นะ
โอ้ต้นไม้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราเดินมา ดงยางว้าวเห็นไหม ดูอยู่นะ ไม่แห้ง